สวัสดีค่ะ มารับคนสวยนะป้าดทุกคนนะมื้อนี้แต่งตัวสวยที่สุด เพราะว่าคุณครูบอกว่าคุณแม่ วันนี้ต้องแต่งตัวสวยๆให้มานานะคะ เพราะว่าคุณครูจะพาทำกิจกรรมในโรงเรียน สวยเท่านั้นนี่นะพี่น้องเอ้ย อ่า อ่า เจ้าหญิงของแม่พุ่นนะพี่น้อง นะ บ่ค่อยสำบายนั่น ขี้มูกขี้มูกโป่งอยู่นี่ ขี้มูกโป่ง
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่โอเค โอ้สวยโพดแม่ว่าสวยโพด ขานะ เฮ้ย มารับลูกถึงเวลาบ่ายสาม แล้วก็มารับนะคะ เราจะไปไหนเนาะบัดนี้
บอกมันเลย
อ้อ ไปเที่ยวทางนู้น
ทางไหน
เลยหอแก้วไปนนพ่อเข้าใจไหม
โอเค
อืมไปทางเส้นไหนก็ได้เลยหอแก้ว
โอเคโอเค
รับลูกแล้วก็ไปหาเลาะก่อนพี่น้อง หาเลาะทำคลิปกันนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อมีเรื่องหยังกะมีเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องบดีก็รายงานตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เป็นหูเป็นตาให้ข่อยคือกัน เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ <laughs> เก่งได้พี่น้องเก่งเก่งเก่ง ยกโป้ให้เก่งเยี่ยม แล้วพ่อนะ
<laughs>
พ่อว่าเก่งไหม
ก็เก่งอยู่
เก่งอยู่เนาะ หมดเงินเยอะไหมพ่อคิดว่า
เออ ก็แล้วแต่มัน
คิดว่าหมดเยอะไหมถามจริง
โอ้ยังยังหน่อยก็เป็นพันสองพันหมดแล้ว
คอยว่าบ่อยู่ได้ค่าแดดพ่อม
เออ
ค่าน้ำมันรถไม่พอต้องมีค่าแดดค่าตามล่าอีกเด้ซะ
<laughs>
เก่งนะเนี่ยยอมรับเลยว่าพวกมึงเก่ง บ่เป็นยัง อ้าว thank you ขอบคุณมาก ที่เห็นที่เห็นชีวิตกันสามชีวิตนี่มีคุณค่าเนาะ เออบ่ได้ไร้ค่าได้ข่อยคิดว่ามีคุณค่าชีวิตมุข่อยนะมีคุณค่าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคู่ทุกคน ขอให้ เอฟ ซี คิดดีทำดีเด้อพี่น้องผู้ใดคิดดีทำดีกับครอบครัวสาวลาวบ่ออีสานก็ขอให้ ผู้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเนาะ เฮ็ดหยังก็มีแต่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนผู้ใดคิดบ่ดีคิดร้ายต่อคนอื่น กลั่นแกล้งคนอื่นตลอดเวลาคิดที่จะใส่ร้ายตลอดเวลานู่นนี่นั่นเนาะ กะสิว่าจังใดดีล่ะ ก็ขอให้คิดแบบนั้นตลอดไปแหละบ่ต้องมีความสุขอีกต่อไป อืม การยุ่งเรื่องชาวบ้านนี่คิดว่ามันมีความสุขมันไม่ใช่นะนะพี่น้อง มันบ่แม่นมีความสุขเด้อข่อยบอกไปเลยแบบ ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงน่ะเด้อคือได้อยู่กับครอบครัว กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับคนที่เรารัก เขาเรียกความสุขที่แท้จริง เพื่อนฝูงก็ถ้า ถ้าดีก็ดีไป แต่ส่วนมากนะส่วนมากเขาจะมีแต่เพื่อนกินมากกว่าทุกวันนี้น่ะ อืม คนจริงใจนี่สิบคนนี่มีบ่พอคนหนึ่งบ่มีหาบ่ได้ เอาสักบอกว่ามีร้อยคนนี่มีอยู่บักสองคนประมาณนั้น คนที่จริงใจนะ ทุกอย่างล้วนแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้น อืม ถ้าบ่มีประโยชน์ก็บ่มีความหมายเด้อพี่น้อง การทำดีกับหวังผลประโยชน์ แต่ก็บ่ว่ากันดอกของแนวนี้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เนาะพี่น้อง อืม คือข่อยกับผัวข่อยเนี่ยล่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เออ
คนเราเกิดมาต้องพึ่งพากัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผัวเมีย ใครจะว่ายังไงก็ช่างมัน มันไม่ขี้เกียจก็ช่างมัน มันบ่ขี้เกียจตามก็ตามคนเนี่ยมันเหนื่อยเลยพี่น้องค่ะ อืม ไม่ขี้เกียจก็ตาม ตามไปเถอะ ข่อยจะตามคนส่วนข่อยขี้คร้านข่อย ถ้าข่อยมีเวลาว่างขึ้นน่ะข่อยสินอน ไม่หยังดอก นอนมีความสุขไป หาอยากหากินกับลูกกับผัวไปบ่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน อืมบ่ทำให้ใครเดือดร้อนอีก
ไม่ให้ ไม่ให้ค่ามัน
อืม เก่งนะเนี่ย สุดยอดนะเนี่ย โอ้ เก่งแบบนี้ต้องได้รางวัลเนาะ อืม เก่งแบบนี้ต้องได้ขอทานซะแล้ว ได้กะลา เอากะลามาวางเด้อธนานะ เอากะลามาวางเวลาไล่นะ วางกะลานะต่อหน้าไล่นะ พอได้คนเขาหยอดเศษเหรียญให้นะ อืม นี่เราเขาเรียกขอทานพี่น้อง ยอมรับซะบ้างนะมึงน่ะ อืม ทำสำเร็จแล้วต้องมีขอทาน ต้องมีกะลามารับเงินซะแล้ว <laughs> เออม่วนนะ เออ กูก็เราหัวเราะสูเนาะเพื่อ กูยังงงอยู่ว่าเพื่อ อ๋อ เข้าใจแล้ว หาเงิน <laughs>
เงินตัวเดียว
เงินตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้กูทำกูชั่วได้
อืม
อืม
อ่ะก็ถือซะว่ากูก็หาเงินมึงก็หาเงิน
กู เออ นายมานาก็ยิ้มสวยแต่ว่า
ต่างคนต่างหาเงิน
โยนาก็ยิ้มสวยแต่ลูก
แต่ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็พอ
อืม
แต่เราหาเงินเราไม่ได้เบียดเบียน
แต่มันมาเบียดเบียนเรานี่แหละ
ก็ถือว่าเราทำบุญทำทาน
แมน คุกคามได้แต่อย่าให้ถึงเส้น คุกคามได้นะ แต่อย่าให้ถึงเส้น แค่นั้นแหละ
ก็แล้วแต่เขาเขาบ่ขาด
อืม อย่ามาแตะ อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ อืม บอกแค่นั้นแหละ คุกคามได้ บ่ว่ากัน กูก็เข้าใจอยู่ดอกว่ามีความสุขได้เงินนะ ถ้าไปทำสำเร็จเงินมันก็บ่ได้เนาะ มันต้องพยายามนะเพื่อเงิน มันต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ อืม เงินเท่านั้นมันทำให้ มันทำให้งานเดินเร็ว แต่กูก็สงสารอีผู้จ้างบัดนี้กูสงสารสงสารอีผู้เสียเงินน่ะนะ อ่า รับจ้างทำอันเอาเงินให้เขาให้เหตุความชั่วเนาะ เอ้ย ถ้าทำบุญทำทานกูก็สิบ่ว่าดอกถ้าสิเป็นสายบุญเป็นสะพานบุญอะไรก็ได้ อันนี้รับจ้างให้คนตามล่าคนตามล่ามองอยู่มองเศร้าคน โอ้ย เพื่อกูยังอยากถามซิว่าเพื่อ อืม เพื่ออะไรเหรอคะ
บ้านก็ไม่ใช่บ้านกูด้วยนะ
อยากทำอะไรก็ทำ
มันไม่ใช่บ้านเรา
อยากมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆห้องกูก็ทำ <laughs>
เอาเป็นว่าไม่ได้ออกจากช่องตู้ถ่ายก็แล้วกันนะ
พ่อใหญ่เพชร เขาบอกว่าเขาจะมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆเรานะ
เอา
บังเอิญแถวนั้นไม่มีบ้านเช่าซะด้วยสิ เหลืออยู่หลังเดียวสุดท้าย มีแต่เจ้าของตัวจริงบัดนี้มองนอกนะบ่มีบ้านเช่า ทำยังไงดีวะ จะได้เช่าบ้านข้างๆบ้านฉันนี่เนาะ
เอามาเช่าตัวกูก็ได้กูสิออกให้
เออ มีปัญญาบ่ล่ะ อืม มาเช่าต่อกูแน่เด้อ มีปัญญาบ่
เดี๋ยวกูหาหลังใหม่ให้
เออ ไปเช่าบ้าน ที่ไปเช่าข้างๆบ้านได้บาทนี่พ่อใหญ่เพชร
มาเช่ายามไหนกูออกยามนั้น
กูก็เสียใจ sorry ตรงเสียใจตรงที่ว่าบ้านข้างๆกูมันเป็นบ้านของเขาเองนี่แหละ มันไม่ใช่บ้านเช่าบาทนี้เรื่องของเรื่องนะนะ
พอกับมันอย่ามาใกล้เขาอีหลีเขาก็สิหนีจากมันคือเขาเขาบ่อยากใกล้มัน
เออ นี่บอก
เออ
นี่แล้วเหรอ
นี่แหละ
โอ้ยเฮาก็สิบ่เบิดเงินแต่ค่านี้บ่พ่อ
เอาแต่ว่ามันต้องยืนยันว่าเป็นมันนะต้องถ่ายรูปให้กูเห็นหน้าด้วย ว่ากูนี่แหละมาเช่าข้างๆเออโอเคกูจะไปแล้วคอยก็จะบอกมัน
อย่าพูดแต่ปากเนาะ อืม อย่าอย่าอย่าพูดพล่อยๆเนาะ
อืม
อย่าพูดคิดแต่สนุกเนาะพ่อ
ใช่ต้องออกมายืนยันว่าเออกูมาเช่าแล้วนะ
เออ
หน้าตาเป็นยังไง
เออ
พอดีมอง
มาทักทายกูด้วย
เออมองเห็น
บางเทื่อกูสิได้แบ่งแกงหน่อไม้ให้กินข้างหัว
อืม
อืม เวลากูทำกับข้าวเหลือ พอดีมันเหลือหลายๆกูกระสาดให้หมาเสียดายเอาให้มึงแดกดีกว่า
เออ
อืม
แล้วคอยคอยก็จะได้กูจะได้รู้ว่าเออมันมาเช่าแล้วกูก็จะได้ง่ายออก เพราะ
บาดนี้แหละเฮ็ดแนวใดบาดนี้คักๆบ่กล้าออกจากบ้านคักๆบาดนี้
ว่าอยากใกล้
เอา พ่อใหญ่เพชร เจ้าสิพาเขาเฮ็ดแนวใดเฮาบ่กล้าออกจากบ้าน
อืมก็แล้วแต่เพิ่นน่ะเพิ่นคิดจังไดเว้าจังไดก็สร้างเพิ่นดอก
บ่กล้าแล้วเนาะขอคนสิมาปานนั้นเฮาก็ย้านนะเนาะพ่อใหญ่มีแต่เฮาหนีแล้วเนาะ
ขนาดว่าเฮาเว้าเฮาด่ากระดอกกระเดียว่าอย่ามาหาตามอย่ามายากนำก็ซังบ่มีหน้าละอายจังแม่นเนาะ
พ่อใหญ่
อ่า
เฮาก็หนีแหละเนาะเฮาย้านเนาะ
บ่ม่วนเขาบ่ละอายแก่ใจบ่
เฮ้ยมันสิอายอะไร
เขาบ่มีจิตสำนึกเลยว่า
จิตสำนึกไม่มีไม่ใช่มนุษย์
หนังหน้าเขานี่หรือมันหนังควายวะเนี่ย
หนังคุ้ยหนังส้นตีนหมา
เออ ขนาดบอกว่ามึงอย่าไปยากนำกูเด้อกูย้ายหนีแล้ว ยังไปนำยากอีกอยู่เนาะ
เอาน้ำยากมันหนาด้านไง
โอ
ด้านได้อายอดเคย้ได้ยินไหมคำนี้ด้านเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเงินตัวเดียว
ให้พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อว่าผู้ใดหาเลี้ยงไผเด้อ
เอากะล่ามาเนอะอย่าลืมแบกกะล่านะเวลาไลฟ์สดนะเผื่อกูจะโอน Super Thanks ให้
เออ
อืม
จักไผหาเลี้ยงไผเด้อบัดนี้
เดี๋ยวกูโอน Super Thanks ให้ตั้งห้าบาท
กูย้ายหนีกูอยากสงบสุขแล้วยังไปหานำรังควาน
ยังมาตามล่าอยู่เนาะ
อืม
กูอุตส่าห์หนีแล้วนะ
แสดงว่าคันว่ามีตู้เดี๋ยวมึงจะทำมาหากินหยังวะเนี่ย
บ่มีแล้ว
อืม
เงินที่มันได้ไปนะมันบ่สุกดอกพ่อใหญ่สักวันมันก็ต้องมันได้มาง่ายๆเดี๋ยวมันก็เสียง่ายๆคือมันเว้าให้เฮาหั่นแหละ
อืม
ยังแค่ละถึงคิวมันจะซื้อดอก
ถ้าเกิดไม่ได้พูดเรื่องครอบครัวกูขึ้นมาแล้วมึงจะทำมาหากินอะไรวะ
ก็ตายอย่างเดียวสิคะ ไม่มีกินเลยค่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวนี้มันหาเงินง่ายจะตายเนาะ มียอดดูโอ้โห
โอ้ ก็สิได้เตรียมออกหนี้อีกแล้วกูบาดที่นี่เนาะ
อืมตายเลยสิหาบ้านใหม่เราคน
<laughs> สัญญากูยังก็ได้เหมือนอยู่บาดนี่
ตายกูสิได้เงินประกันคืนบ่นอบาทนี่
เออ
อืม
กูรำคาญในบาดที่
โอ้ยจะได้ก็อดเอาเด้อพ่อใหญ่ให้ได้เงินประกันคืนก่อน
มันจะมานอนโกนข้างๆก็อยากไล่เห็นที
อันเสียงก้นบ่เท่าใดดอกขี้ค่อยค่อยขี้ข้านได้ยินเสียงตดมันหั่นนะมันเหม็น เหม็นยังดอก
เอาโอเคพี่น้อง
ไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิพากันไปหาเลาะก่อนเด้อ
นอนโกนใกล้กว่าก็นอนบ่หลับ
หาเลาะหาเที่ยวก่อน คนบ่กล้าออกบ้านเนาะค่ะเลาะอยู่เบิดมือ อืมทุกซอกทุกมุม
อย่ามาใกล้กูถอใกล้กูกูก็นี้อยากสู้คือเก่าน่ะ
แม่นละนี่แล้วนะเฮา
แฮงเป็นบ้านเช่าแฮงง่ายบัดเนี่ย
อืม ไปแล้วเด้อจ้าท่านผู้ชม